ไดร์ Gaabor ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป่าผมแห้งใน 1 นาที จริงปะมา เดี๋ยวลองดู เอาจริงก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนมานะ ใช้ไดร์เป่าผมตัวเดิมมาก็ 5-6 ปีแล้ว ได้ฤกษ์เปลี่ยนสักที แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าไดร์เป่าผมตัวเดิมอ่ะมันเป่าแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้มันก็โอเคนะ แต่ว่าเวลาเซ็ตผมนานๆก็แอบเมื่อยอยู่ แห้งหมดละ เท่านี้ กลับมาแล้วหัวเปียกเรียบร้อย คือเจ้าไดร์ Gaabor ตัวนี้ในเซ็ตมันจะมีหัวรวมลมซึ่งติดได้ด้วยแม่เหล็กใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาใช้ลมแรงสุด แรง แล้วก็อุณหภูมิเปลี่ยนเป็นร้อนเป็นสีแดง จับเวลา ลองดูกันว่าจะแห้งไหม รู้สึกว่าแห้งแล้ว เหลือชื้นอีกนิดเดียว โอ้เฮ้ย แห้งแล้ว เฮ้ยเอาจริงดิ คือสภาพตอนนี้มันแห้งจริงนะ ไม่ชื้นแล้วอะแล้วไม่ใช่แค่เป่าแห้งอย่างเดียว คือดีไซน์ดูดิ มินิมอลเรียบหรู เปิดก็คือ 2 ระดับตรงนี้ เห็นไฟตรงนี้ป่ะ ไฟตรงนี้จะบอกว่าเป็นโหมดไหน โหมดที่ชอบจริงๆอะคือเป็นโหมดเย็นสลับร้อน ใครกำลังจะหาไดร์เป่าผมราคาไม่ได้แรงมาก ดีไซน์เรียบหรูดูดี แถมมีมอกอีก Gaabor ตัวนี้เลย ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว